นิตยสารทีวีแมกกาซีนฉบับ Hobby Game ปฐมฤกษ์เล่ม 1 ปี 1993 หน้าปก Street Fighter 2 เป็นนิตยสารเพื่อข่าวสารในวงการโมเดลและ video game จัดทำโดย animate group ภายในเล่มอัดแน่นด้วยคุณภาพเต็มเอียด พบกับโมเดลจากเกมยอดฮิต Street Fighter 2 และโมเดลใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่นมากมาย แนะนำเกมใหม่พร้อมสูตรเกมดังเพียบ แถมฟรีโปสเตอร์ ประกวดภาพระบายสีและรายการร่วมสนุกมากมาย หน้าปกเล่มละ 20 บาท หลังปกเป็นโฆษณาขนมบีเน่แถมการ์ดพลัง Street Fighter 2 หน้าที่ 1 เป็นสารบัญและคำนำ มาลองอ่านดูกันกับคำทักทายครั้งแรก Hobby Game เป็นนิตยสารรายเดือน ถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดในเครือทีวีแมกกาซีน ซึ่งกว่าจะออกมาเป็น Hobby Game ที่คุณกำลังอ่านกันอยู่นี้ ต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะฟอร์มทีมงานที่มีคุณภาพขนาดนี้ได้ ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับโมเดลและ video game ต้องใช้ต้นฉบับของญี่ปุ่นถึง 10 กว่าฉบับด้วยกัน มาบรรจุไว้ใน Hobby Game เล่มนี้เล่มเดียว ผนวกกับประสบการณ์ของทีมงานแต่ละคนที่คร่ำหวอดในยุทธจักรวงการนี้มากกว่า 10 ปี โดยได้ถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่ออกมาเป็นตัวหนังสือ ที่อ่านและเข้าใจง่าย สามารถนำไปปฏิบัติได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นการทำโมเดล และสูตรเกมหรือแม้กระทั่งสอนวิธีการถ่ายภาพ ที่พวกเขาเหล่านี้ตั้งใจที่อยากจะมอบให้ด้วยความจริงใจ ไม่มีการหวงวิชาอย่างเด็ดขาด แค่นั้นยังไม่พอ Hobby Game ยังได้เตรียมการ์ตูนให้คุณได้ฮาและคลายเครียดกัน พร้อมคอลัมน์ร่วมสนุกเพื่อให้คุณได้ประลองความสามารถกันเป็นประจำทุกฉบับ จะเห็นได้ว่า Hobby Game เล่มนี้จะแตกต่างจากหนังสือประเภทเดียวกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งแต่ละเล่มจะเสนอแต่เรื่องเกมหรือโมเดลอย่างเดียว แต่ของเราให้คุณแบบ 2 in 1 ได้ประหยัดและคุ้มค่ากว่า แถมยังแจกโปสเตอร์สวยหรูให้คุณฟรีๆอีกหนึ่งใบ โดยจำหน่ายในราคาเท่ากัน รู้อย่างนี้แล้วคุณจะจ่ายแพงกว่าทำไมล่ะครับสำหรับแฟน Hobby Game ที่อยากจะเขียนจดหมาย หรือโทรศัพท์เข้ามาถามเรื่องที่คุณสงสัย หรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องโมเดล video game ทางเราก็ยินดีที่จะตอบคำถามของทุกคน และที่สำคัญอย่าลืมกรอกแบบฟอร์มแสดงความคิดเห็นของคุณส่งเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำความคิดเห็นเหล่านี้มาปรับปรุง Hobby Game ให้เป็นหนังสือที่ถูกใจท่านมากที่สุดยังไงล่ะครับ ส่วนผู้ที่ส่งแบบฟอร์มแสดงความคิดเห็นเข้ามา ทางเราจะนำแบบฟอร์มทั้งหมดนำมาจับฉลากหาผู้โชคดี เพื่อรับของรางวัลเล็กน้อยจากเราอีกที ฉบับหน้าคอยพบกับปกโมเดลไอ้มดแดงบุกเมืองไทย ส่วนจะเป็นสถานที่ไหนนั้น อดใจเอาไว้พบกันเดือนหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี Hobby Game หน้าที่ 2 โมเดล Street Fighter 2 หน้าที่ 3 รูปโมเดล4ตัวแรกที่จะวางขาย หน้าที่ 4 รูปโมเดล4ตัวถัดมาที่จะวางขาย หน้าที่ 5 รูปโมเดล SD Street Fighter 2 หน้าที่ 6 และ 7 ข้อมูลโมเดลนินจาเงาแดง อากะนินจา หน้าที่ 8 โฆษณาขนมจิ้มจุ่มจากยูโร หน้าที่ 9 โมเดลตัวละครอาบิโนเนะจากไฟนอลแฟนตาซี หน้าที่ 10 โมเดลพิคโลตอนสู้กับราดิช หน้าที่ 11 โมเดลอิสตันจากมาครอส 2 หน้าที่ 12 และ 13 ข้อมูลโมเดลนางฟ้าแสนกล Oh My Goodness หน้าที่ 14 และ 15 ข้อมูลโมเดล CD Head ตัวละครจากประตูเปิดปิดผีภาค 3 Hellraiser หน้าที่ 16 โฆษณาขนมยูโร รุ่นแถมของเล่นเกมบอยคิด หน้าที่ 17 ข้อมูลโมเดลจำลองตู้เกม G-Lock Cabinet หน้าที่ 18 และ 19 คอลัมน์โมเดลเทคนิค by Hobby Game หน้าที่ 20 และ 21 บทเรียนที่ 1 แนะนำอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการต่อโมเดล หน้าที่ 22 และ 23 New Model Comer รวมโมเดลออกใหม่ หน้าที่ 24 และหน้าที่ 25 ข้อมูลพลาสติกโมเดล NSR 250 Cup Noodle หน้าที่ 26 และ 27 คอลัมน์พูดจาภาษาโม รวมข่าวความเคลื่อนไหวในวงการ หน้าที่ 28 และ 29 คอลัมน์เทคนิคอุปกรณ์ เลือกซื้อ Airbrush อย่างไรดี หน้าที่ 30 คอลัมน์โมเดลโฟกัส สอนถ่ายรูปโมเดล หน้าที่ 31 จัดอันดับ 30 เกมฮิตประจำเดือนมกราคม หน้าที่ 32 คอลัมน์ Hot News and Information รวมข่าวสารวงการเกม หน้าที่ 33 ตารางเกมที่จะวางขายในเดือนกุมภาพันธ์ หน้าที่ 34 ถึงหน้า 36 คอลัมน์ Information ข่าววงการเกม ความจริงของเกมแผ่นดิส หน้าที่ 37 แบบสอบถาม หน้าที่ 38 ถึงหน้า 40 คอลัมน์เกมเทคนิค from Professional รวมสูตรเกมดัง หน้าที่ 41 ข้อมูลเกม Biometal Super Famicom หน้าที่ 42 ถึงหน้าที่ 45 ข้อมูลเกม Dragon Ball Z ภาค 2 เครื่อง Super Famicom หน้าที่ 46 และ 47 ข้อมูลเกมรันมา Mega Drive CD หน้าที่ 48 และหน้าที่ 49 ข้อมูลเกม Final Fight เครื่อง Mega Drive CD หน้าที่ 50 ข้อมูลเกม Super Chinese World 2 เครื่อง Super Famicom และคุนิโอเตะบอล หน้าที่ 51 โฆษณาขนม LA Pizza แถมการ์ดพลัง Street Fighter 2 หน้าที่ 52 ข้อมูลเกมตู้ Dragon Gun หน้าที่ 53 ข้อมูลเกมตู้ New Street Fighter 2 Dash Turbo หน้าที่ 54 และ 55 ข้อมูลงานศูนย์รวมเกมตู้ หน้าที่ 56 สูตรเกมท่าไม้ตายกาโร่เดนเซสึเครื่อง super Famicom หน้าที่ 57 และ 58 คอลัมน์เกมเทคนิค from Professional ต่อ หน้าที่ 59 ถึงหน้าที่ 64 รวมการ์ตูนแก๊กขำขันจาก Street Fighter 2 และ Rockman หน้าที่ 65 ภาพประกวดระบายสีครั้งที่ 1 หน้าที่ 66 คอลัมน์ Hobby Game Color Gallery ปกหลังด้านใน โฆษณาขนมคำคำของแถมเหรียญพลัง dragon ball z ปกหลังโฆษณาขนมชิซ่าบอลของแถมเหรียญพลัง Street Fighter 2 จบแล้วครับ สวัสดีครับ